ของขวัญของข้าพเจ้าใครจับได้ แสนหนึ่ง
นี้ฉันเอามันนี่มาจาก ห้าพัน บาทเป็น
โอ้ยก็ดีสิคะถ้าคุณเอาเงินมา
วินวิลเลียม
พี่วิน
อ๋อวินได้เหรอ
คนรวยได้รับเงิน ห้าพัน บาท รวยกระจุกจนกระจาย
เอานะ ของขวัญของข้าพเจ้า
รถยนต์เหรอ
ถ้าใครจับได้ แสนหนึ่ง
วิลเลียมวิลเลียมวิลเลียม
คน แต่มีกฎมีกฎทุกคนในนี้ได้แสนหนึ่งหมดแต่ถ้ามันโดนคำสาปไง
ถ้ามี
ถ้าเป็นไงฝนจับได้ป๊อปได้ยี่สิบบาท
หนึ่งแสนดีแล้วป้าตือ ลูกหลานเขามี
คนจนก็มีอะไรอย่าบ้า อย่าดับฝันกันเลยดิวะ อันนั้นก็แม็กได้แล้ว
รวยกระจายคนกระจุก นี่ว่าจำนวนเงินมันเยอะไป
นะวินวิลเลียมหมุนหัวสแกน
ใหญ่แม็กคงห่อข้าวเหนียวมาให้ฟุกแล้วหรอ
สีน่ารักโ
โอ้ยเห็นเขาดื่มไวน์เมาเมา วินวิลเลียมก็โอนไม่หยุด เป็นชุดชนีจริง
ไม่กวาด
อ่ามีพร้อมไม้แขวน
หมู หมูพอดีเลยใครจะได้ไม้ฟาอันของสกาย
พี่ฝนเห็นพี่วินเมาเมาเริ่มถอดเข็มขัดพี่วินแล้วนะคะเข็มขัดหลุยเริ่มจะไม่อยู่แล้วนะคะ
ใครใครได้ของพี่ฝน ของพี่ฝนให้พันหนึ่ง
ไปรับตัวเองเป็นสิบสิบล้าน
บ้านหลังสิบหกล้านตกแต่งสองล้านป้าตือ ไม่ใช่มึงต้องให้ป้าตือ
ครั้งที่เราของฟรีมาให้ป้าตือ
หนึ่งหมื่นบาท
น้ำเพชร เฮ้ย อ๋อ
ใครได้ของน้ำเพชรบวกไปอีก สามพัน บาท
โอ้
มาเดียว
มาเดียวได้ตังค์จากป้าตือแล้วก็ได้ของน้ำเพชรด้วย
มัชชาโบล
อีมาเดี่ยวชอบทำมาก มาเดี่ยวชอบทำมัทฉะกินตอนเช้า เยอะเอาน้ำเอาน้ำเปล่าเทใส่ตา เยอะน้ำเปล่าเทใส่ตา
มาสเตอร์นิสา ได้ของวอริเออร์มาเดี่ยว
ว้าว มาเดี่ยวเลิศ
อาม่าดีใจอาม่าชอบ
ได้มาเตอร์นิสาหมื่นหนึ่ง
รวยกระจุกจนกระจายไปกระจุก
จนกระจาย แล้ว แหม
อ่าและแน่นอนค่ะพี่เอิร์กไม่น้อยหน้า
เมยา
ปี๊บด้วยเหมือนกัน ปี๊บเป๊ะๆเลยโอ้ฟันเคี้ยวอร่อยเลยดิ
อ่าต่อไปนี้เบาหวานขึ้น
แล้วแครกเกอร์น้องเคี้ยวได้เลยสิเออแล้วแล้ว
เอางี้เมย่าไม่เป็นไรนะที่ให้เมย่าหนึ่งพันดีกว่า
มาชีชีเออ
อ่าเดี๋ยวฟังนะ มิกไม่พอใจไม้มายากล
ไม่ชอบเลยแม่ หนูทำไงดี
ให้เงินหนึ่งหมื่นบาท
อ๋อ แล้วหนูไม่ใช่ลูกแบบลูกลูกเตี่ยหรอ
มะม่วง ใครอยากใครอยากได้ลูกมีมะม่วงกลับบ้าน
อะไรอ่ะ
ลูกมะม่วง
เห็นไหมล่ะ ใช้ที่บ้านจบ
ไม่บอกเออ
เอ๊ะร้องไห้เลยเหรอเนี่ย โอ้ไม่เป็นไรนะเพื่อนไม่เป็นไรนะ
ทำไมก็ไม่รู้ แฮร์พีชก็ได้ฟรี